มาเอาปลาจ้า มาตึกสะดุ้ง มาตึกสะดุ้งอีก มาเบิ่งปลาเฮา บ่ได้หลายดอกจ้านี่ อันเนี้ย เอาเบิ่งเทเอาปลากัน เทเอาปลาก่อน เบิ่งท่านผู้ชมนี่ ตากล้องก็ได้ เด้อ จังใดล่ะ เอ้ย ยิ้มหยังนี่ เบิ่งเห็นบ่นี่ น้ำคือบ่ออกล่ะ อยู่นิ่งๆ แน่ มันบ่ออก มันคาโขดอยู่ดิ โอ้ย เบิ่ง เอ๊ะ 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 โอ๊ย มันสิตก จับดีๆ เบิ่งพี่ เบิ่งเห็นบ่ปลา พี่ อีหล่าเห็นปลาบ่ พี่ปลา เห็นไหมพี่ เห็นไหม
ปลาหยังเนี่ย ลายๆ เนี่ย
นี่ปลาลายๆ พอเห็นบ่ โอ้ย ก็เฮ็ดถือดีๆ
ตั้งบ่
ไม่ต้องตั้ง
มันปวดแขน
โอ้ย ต้องมีปวดแขน
แม่ปลา แม่ปลากระโดดนี่
ปลาตกลงมา มา มา มา
มาตกลงหาละละ
โอ้ย
เมียนตัว
ใส ใส
นี่มาตกลงนี้
ใส
หายไปไสล่ะ เมื่อกี้หนูเห็นมันตกลงนี่อยู่ดิ
มันดิ้นลงน้ำติ แหม มันหนีจอย
บ่ได้เฉย
ใส มันดิ้นลงน้ำติ
ก็บ่เห็นเด้อล่ะ
เห็นบ่
มันดิ้นลงน้ำแล้วบ่
ใสล่ะ
บ่เห็น เมื่อกี้มันตกลงน้ำ
นี่มันนี่ โอ้ย โอ้ย ตีน
ตำย่างกัน เจอบ่ เจอบ่
คือบ่เห็นล่ะ มันดิ้นคราวเดียวนึงเด้นี่ บ่มี เออ
บ่เห็น
นี่ตัวบักใหญ่
ไม่ลื่นบ่เมื่อกี้ตรงนั้นบ่ โอ้ย อย่าไปเล่นตรงนั้น
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น เมื่อกี้มันตกลงน้ำ
ตาเสีย
แม่หนูปวดแขน แม่ควาย
เพื่อนั่งสิมาเขาคอก